เชื่อไหมครับ ล้อ Drive ขนาด 50 มิลลิเมตรคู่นี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 1360 กรัมเท่านั้นโดยล้อคู่นี้นะครับเป็นล้อรุ่นที่สูงที่สุดที่มาจากโรงงานผู้ผลิต Elitewheels ผู้ผลิตเลื่องชื่อจากเมืองเซี่ยเหมินล้อ Drive คู่นี้เนี่ยนะนอกจากจะมีน้ำหนักเบามากๆแล้ว ก็ยังมาพร้อมกับความ stiff มากๆด้วยทีเดียว เพราะว่า สิ่งที่เราใช้เราไม่ได้ใช้ซี่ลวดสแตนเลสเหมือนอย่างปกติ แต่เราใช้ซี่ลวดคาร์บอนไฟเบอร์และมาพร้อมกับดุมมาตรฐาน ของ Elite นอกจากมีน้ำหนักเบามากแล้ว ยังคงความลื่นอีกด้วย โดยล้อ Elite รุ่นนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ทั้งกับยาง tubeless และยาง clincher ปกติทำให้ล้อคู่นี้เนี่ยเป็นล้อที่เหมาะใช้งานในทุกสภาพโอกาส และล้อ Drive รุ่นนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกัน ตั้งแต่ขนาด 36 50 และ 65 และมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี คือสีดำและสีทอง สนนราคาเพียงแค่ 45,000 บาทเท่านั้น รีบหน่อยถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่ ALTA24 Store แห่งนี้ที่บริเวณถนนลาดกระบัง แล้วพบกันครับ